ไล่โคตรเจีย
บอบอบอ ที่ไทยลง YouTube
โอ้
เยี่ยมชม โรงงานตู้ ของช่างปาล์ม
โอ้ยยิงเหรอ จับถือบ่ถือ
จับสอดข้างในเลย ไม่ฝรั่งครับไม่ฝรั่ง
อืมไม่บอกสิดา บ่แม่นยี่สิบมิลทำแม่ยี่สิบเอ็ดมิล
เติมบ่หน่อย
เทอร์โบสิบห้านิ้ว
อันนั้นผมก็อยู่เนาะอันนี้มันอะไร
นี่หกสิบ
โอเค
หกสิบหกสิบ
อืมข้างในบ่บอกซะละ
แม่น
หกสิบหกสิบเป็นร้อยยี่สิบเด็กขวดใหญ่หนึ่ง
โอ้
<laughs>
อย่างนี้
เขาหูพ่อใหญ่เฒ่าไปบอกว่าเรื่องขวดน้อยขวดใหญ่ <coughs> ถ้ากินได้ถอนมาได้ถอนหมู่มันนี่ หนาบ่ซื่นเลย
หนาวที่ว่าอะไร
ตู้แบกแดน เทอร์โบเทอร์โบเล็กสิบห้านิ้ว นี่สร้างเฮ็ดงานสองคน คนที่สามไปใส่โมมา
ที่สาม ครูมันครับ
โอ้ไปคู่มัน
เนี่ย เป็นมีธุระหลาย
อืม
สร้างไว้นี่มีหาคนแต่ว่าเฮ็ดอีหลีนี่เฮ็ด ก็มีละ
เฮ็ดประจำอยู่สอง
มื้อนั้นมาแน่มาแน่
ขี่กัน ไหลจัก
ใครบอกใครเนี่ย
จักหานาทีก็พอ <coughs> ถ้ายาวหลายเขาบ่ค่อยมีคนเบิ่ง ยายหมอนซื้ออันนี้ละมาให้
มีมีเซฟพร้อม
อืม พันสี่พุ่นน่ะ
ตอนนั้นบ่มี มีเซฟแล้วดีต้องไปบ่เข้าขายเจ้าของ
เสียอยู่เว้ยหนีคือเขา
จะลืมเข้าว่าจับมันซุมือแล้ว
อืม หลักลันก็มีติ
จำนิ่งดีบ่คือสิมือแล้ว
ทะลุมือแล้วมื้อนั้นน่ะเนี่ย
ทะลุสิครับ
ยิงใหม่
เสียวๆเสียวๆข้างๆซื่อนะ
โอ้ย
ลูกเบอร์สี่สิบเนาะ
เอ้ย ยิงแต่ลูกมือ
ไปค้ำซะแล้วไปจับเอาห้องทางล่างซะแล้ว
เอามือห้อง
<laughs> มันยิงออกข้างอยู่บาดนี้ เลือดบานเลย โอ้เสียบมันมีเออตัวตัวอยู่บ้านมันมีเสียบเด้
อันนี้ยิงสิบ่ออกกันเลย
อืมเสียบอยู่ปากมันอืมดีเลย
ถ้าจับเลย
มื้อนี้มันสิแพงอยู่บ่
แพงกว่ากันบ่หลายดอก เอามามันบ่ถนัดตัว ยามมันมองแคบๆมันเข้าไปบ่
อืมมันมันบ่ดันเสียบออก
แซ่บ ตัวนี้เป็นสีแห้งๆกว่าเด้ ความรู้สึกก็ตรงไหน ซ้ำกันแล้วเนาะ
แห้งเด้ของใหม่เนาะ
งูแล้วที่ล้มมันปิวเนี่ย มันบ่ดีดก็ให้เอาน้ำมันหยอดตรงนี้
เออ
แมน มันล้มปิวน่ะ พอตัวบักเหลียงๆเตะ
อืม
น้องเอาอันนี้ใส่